ค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะคะมื้อนี้ยายปนคนชาวเขื่อน ไปได้บักหอยมาค่ะ บักหอยเชอรี่ล่ะค่ะ ลงไปทุ่งเนาะเลยได้หน่อยหนึ่งเลยสิมาก้อยกินข้าวงายค่ะข้าวงายตาเหลือกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสิบโมงกว่าแล้ว สั่วสิเฮ็ดแล้วเนาะค่ะ <laughs> เว้าไปก็น้ำลายไหลไปค่ะสิมาก้อยค่ะมาก้อยสู่กินมากินนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อมาเฮ็ดคลิปสั้นๆให้เบิ่งเนาะค่ะว่าไปได้อิหยังมา เป็นอิหยังที่ ยั่วแรงค่ะ หิว หิวข้าวหลายพี่น้องเอ้ย มามาก้อยบักหอยนำกันค่ะ ค่ะ เราล้างทำความสะอาดเอาตาเอาหยังออกเนาะค่ะ เอาออกเบิดแล้วบัดนี้เราก็สิมาก้อย ลวกสุกก่อนเด้อค่ะบ่แม่นลวกซื่อๆเด้อต้ม <laughs> ต้มเลย คั้นทำความสะอาดออกให้ดีล้างด้วยเกลือด้วยบักส้มค่ะบ่ว่าสิเป็นบักขามหรือบักนาวก็ได้บักเฟียงก็ดีพ่อแม่พี่น้องมาคั้นออก คั้นออกล้างดีๆแล้วบัดนี้ก็สิมาต้ม มันต้มคักอีหลีค่ะต้มจนสุกอีหลีออหลอพู้นล่ะ จั่งสิกล้ากินเนาะค่ะ มาบัดนี้มาก้อยพี่น้องเอ๋ย ค่ะ ถือกล้องมือหนึ่งเด้อค่ะ ใส่บักพริกป่นไปมักเผ็ดก็ใส่เผ็ดมักบ่เผ็ดก็ใส่น้อยลง ใส่ข้าวคั่ว พี่น้องมันสิสั่นจักหน่อยเด้อเพราะว่าถือกล้องมือหนึ่ง ค่ะ น้ำปลาแดก มักเค็มจักหน่อย <laughs> มักนัวๆ ใส่บักนาวค่ะ บักนาวหน่อยหนึ่ง นี่ก็จะเป็นหอม หอมรวมที่เราหั่นไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันพี่น้องเอ๋ย คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ค่ะ ยินหัวบ่ ก็บ่มีผู้ถือกล้องให้ก็บ่มีตากล้อง ค่ะ คงสิบ่ส้มเนาะพี่น้องใส่บักนาวอีกจักเปียงเนาะ อื้อ ใส่เปียกมันไปนำค่อยหอม ค่ะ ว้าย เป็นตาแซ่บบ่ มากินนำกันเด้อ อันข้อยสิบ่ใส่ชูรสเด้อพี่น้องเพราะว่าในน้ำปลาร้าปรุงน่ะมันมันมีชูรสแล้วนะคะ มันหลายแล้ว ก็เลยสิบ่ใส่ เดี๋ยวซิมเบิ่งก่อน เอาเบิ่งผักก่อนเดี๋ยวซิม เหยาะน้ำปลานิดนึง โอ๊ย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  เหยาะน้ำปลานิดนึงพี่น้อง ค่ะ พอแล้วแซ่บแล้วแซ่บแล้ว อือหือ <laughs> เฮาเฮาเฮามือเดียวเนาะค่ะเฮาก็สิเทบึบโลดเด้อบาดนี้เด้อ เทบึบลงเลยพี่น้องเอ๋ย ค่ะ นี่ค่ะก้อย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 บักหอยก้อยบักหอย หาบถ้วยไปทั่วทีบแล้ว ก้อยบักหอยกินกับผักผักก็เก็บอยู่นี่ล่ะค่ะอยู่เรือนมีอันต้นผักเม็กต้นหนึ่ง บักเขีย ค่ะผักบ้านๆเฮาเนาะผักถั่วพูนี่ซื้อเอามาเด้อพี่น้อง ส่วนผักอื่นๆนี่เก็บเอาอยู่อันกระถางเลาะเรือนนี่ล่ะอัน สะระแหน่ก็ได้ หอมรวมก็พอมีได้กินอยู่บักแข้งผักเมกก็มีอยู่ ค่ะ ให้สิกินกับข้าวเหนียวข้าวเหนียวก็นึ่งใหม่ๆร้อนๆพี่น้องเอ้ยเพียเพียเพียเบิ่ง ข้อยนึ่งหลายบ่ อยู่ผู้เดียวนึ่งข้าวเป็นกองบักใหญ่อันนี้ก็สิเป็นแจ่วบองที่ หลายมื้อที่บ่ได้ลงคลิปก็สิเฮ็ดแจ่วบองนะพี่น้อง เฮ็ดแจ่วบองเดี๋ยวเปิดให้เบิ่งก่อน โอ๊ยเปิดยาก เอ้ย บักหอย เดี๋ยวเปิดให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย นี่ค่ะอันนี้อันนี้ก็สิเป็นน้ำพริก น้ำพริกปลาส้มนะคะ น้ำพริกปลาส้มแบบแบบอ่า แบบแห้งเก็บได้เป็นปีๆนะคะ อร่อยมาก นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแจ่วบอง อันอันกินจริงนะคะนี่จ้ำไป <laughs> กินอีเดียวเหรอ แซ่บหอมค่ะ ค่ะ <laughs> กินกับข้าวร้อนๆบายเว้ย มาพี่น้องมาเลยมากินนำกันค่ะ หิวข้าวแห้งขออนุญาต เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวคลิปหน้ามีอิหยังใหม่ๆสิมานำเสนออีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะ